สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ให้กับต้นสวนทุเรียนของเรา
ครับ
ผมขออนุญาตถามพี่ทวีสินก่อนกันแล้วกันนะครับ
ครับครับ
พี่ทวีสินครับในสวนทุเรียนของเราเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ต้นกันครับ
ทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบห้าต้น แต่เลือกทำเฉพาะต้นใหญ่ๆ ประมาณทำมันร้อยต้นครับ
ร้อยต้นนะครับทุเรียนอายุของเราที่ทำต้นใหญ่นี่อายุกี่ปีครับ
ครับ ห้าปีครับ
ห้าปีนะครับ
ครับ
ร้อยต้นก็ถือว่าเป็นทุเรียนสาว
ครับ ทุเรียนสาวหมด
ที่เขาเรียกกันว่าสอนเป็นสอนเป็นเนี่ยนะครับความกังวลใจอะไรถึงมาทำสารแพคโคในฤดูครับ
ครับ ถ้าไม่ฉีดสารแพคโคกลัวเวลาดอกบานยอดมันจะไหลยอดจะออกและบังคับยอดมาอยู่ ถ้ายอดไหลจะทำให้ทุเรียนไม่ติดลูกครับ
พี่ดาด้าครับตอนที่เราตัดสินใจในการทำสารแพคโคในฤดูเนี่ยเหตุอะไรถึงไม่ไปทำในช่วงทวายครับ
เพราะว่าเรียนเรามันเป็นเรียนสาวค่ะ แล้วก็มันยังไม่เคยผ่านประสบการณ์มา แล้วก็เสี่ยงกับดินฟ้าอากาศที่มันไม่อำนวย ถ้าฝนก็ฝนเยอะ ถ้าเดี๋ยวอากาศปิดอะไรมันก็ทำยาก สาเหตุที่เรามาทำช่วงที่ในฤดูคืออากาศมันดี ชุ่มชื้น แล้วก็ฝนไม่เยอะค่ะ
อ๋อเป็นการคลายกังวลใน
ใช่ค่ะ
ครับ
การที่วันข้างหน้ามาผลผลิตเราจะไม่มีอันนี้ถือว่าทุเรียนโดยทั่วไปสวนทุเรียนเขาก็มีความกังวลเรื่องนี้กันทั้งนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าทุเรียนสาวด้วยแล้วก็ผลผลิตมันมีครั้งเนี้ยถูกไหมครับที่
ใช่
ครับครับ
ค่ะ
จะทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราทำแล้วเนี่ยครับสิ่งที่สามเกลอสูตรใหม่เนี่ยมาช่วยเนี่ยเราช่วยอย่างไรบ้างครับทำให้เขาออกดอก
หนึ่งคือว่าช่วยให้ต้นแข็งแรงก่อนนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ใบเขียวหนา มันทำให้ออกดอกเยอะ แล้วก็ผลติดเยอะ
เราบำรุงตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราใช้สูตรใหม่นี้มาตั้งแต่เดือนไหนครับ
สูตรใหม่มาแต่เดือนธันวาค่ะ
ตอนนั้นมาบำรุงอะไรครับ
บำรุงใบต้นค่ะ ฉีดได้หมดเลยค่ะ
ครับ
ฉีดทุกฤดูกาลไม่เคยทิ้งค่ะ
นี่ก็หมายความว่าเราบำรุงตั้งแต่ธันวานะครับมกรากุมภานี่เดือนมีนาปลายเดือนแล้วใช้มาเกือบสี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ สูตรใหม่ใช้มากับเกือบสี่เดือน แต่ว่าสูตรเก่าเราใช้มาเป็นสี่ปีแล้วนะคะ
สี่ปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นสูตรใหม่ที่เราใช้มาสี่เดือนเนี่ยเรามาดูแลด้านทำใบถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บำรุงต้น
ใช่ค่ะ
ดูแลมาถึงขั้นที่เรียกว่าตอนนี้ออกดอก
ใช่ค่ะ
ออกดอกนี่เริ่มตอนออกดอกนี่เขา
ดอกเขือพวงค่ะ
นี่เป็นมะเขือพวงแล้วนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อเป็นเขือพวงอย่างนี้สิ่งที่เราเห็นว่าแตกต่างกับทุเรียนสาวทั่วไปเนี่ยที่เขาใช้ปกติทั่วไปแล้วก็ทำแบบเราเนี่ยอะไรที่เราเห็นว่าแปลกแตกต่างมากครับพี่ดาดา
ค่ะ คือว่าในจำนวนในสวนนะคะ มันมีร้อยต้นที่เราลงสาร แต่ว่าของเราอ่ะมันออกเกือบทุกต้น คือว่ามันออกทุกต้นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไอ้ที่มันเต็มที่อ่ะเยอะไปเก้าสิบต้นแล้ว แต่ที่ไม่เต็มที่มันออกมาสี่ห้ากิ่งมีค่ะ
ในร้อยต้นนี่ออกทุกต้น
ค่ะ
แต่ว่าที่จะลดลาวาสอกลงไปนิดนึงก็สี่สห้าต้นถูกไหมครับไม่ทุกกิ่งนะครับแต่ก็ถือว่าทำให้เรามีความภูมิใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่